ใช่ไหมคะทำให้บ้านเนี่ยเย็นและสดชื่นนะโหบ้านเต็งหนึ่งก็น่าอยู่ทีเดียวเลยค่ะค่ะ
ครับ น่าอยู่เลยนะครับคุณครูหมวยเลือกไม่ถูกเลยว่าจะอยู่บ้านไหนดีนะครับให้คุณครูนะครับพูดถึงเรื่องของศิลปะหน่อยดีกว่านะครับว่าเรื่องงานประดิษฐ์อย่างเงี้ยครับน้องๆเขาสร้างสรรค์กันบ่อยไหมครับที่โรงเรียน
อืมใช่ใช่ค่ะ อ๋อสร้างสรรค์บ่อยนะคะคือครูหมวยจะให้แผ่นชิ้นงานเหมือนแบบนี้เลยค่ะคือให้เขาสร้างสรรค์ตามจินตนาการของของตัวเองซึ่งเด็กๆทุกคนมีจินตนาการแล้วมีความฝันของตัวเองทุกคนค่ะค่ะยอดเยี่ยมทุกๆคนค่ะ
ครับ อืม ครับผมสุดยอดมากๆเลยนะฮะเอาละครับนี่คือผลงานนะครับบ้านพลังงานสะอาดนะครับของทั้งสามครอบครัวนะฮะสวยงามแล้วก็ถือว่าปฏิบัติภารกิจของเราได้สำเร็จครับ
ประโยชน์ที่เด็กๆนะครับได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานทดแทนที่นี่ ก็จะเป็นการทำให้เด็กๆเนี่ยได้ตระหนักถึงคุณค่าของพลังงานทดแทน ซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยพลังงานทดแทนเนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของน้องๆเขา แทบทุกวันนะครับจะต้องเจอกับพลังงานทดแทนอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องๆได้รู้ถึงพลังงานทดแทนแต่ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยจะทำให้น้องๆคุ้นเคย แล้วก็อยากจะใช้พลังงานทดแทนมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้กับ เด็กๆเนี่ยได้รักสิ่งแวดล้อมรักโลกนะครับมากขึ้น
จากการที่วันนี้คุณครูหมวยนะคะได้พาเด็กๆมาเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของเด็กๆเองซึ่งเด็กๆก็ได้รับรู้นะคะรับรู้เกี่ยวกับพวกพลังงานต่างๆจากเจ้าหน้าที่วิทยากรที่ให้ความรู้กับเด็กๆนะคะซึ่งเด็กๆได้รับความรู้จากประสบการณ์ตรงแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติลงมือ ดูสภาพแวดล้อมจากสถานที่จริงก็ภูมิใจมากที่ได้พาลูกๆนะคะพาเด็กๆได้มาเรียนรู้จากสถานที่นี้ค่ะ
ก็ได้รับประโยชน์ในเรื่องพลังงานทดแทนใช่ไหมคะให้เขารู้จักว่าทรัพยากรที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยใช้ไม่มีวันหมดแล้วก็ทรัพยากรสิ้นเปลืองเนี่ยอย่างเช่นน้ำมันเนี่ยมันก็ใช้แล้วมันก็จะหมดสิ้นไปอยู่เรื่อยๆแล้วก็เขาจะได้เรียนรู้ในแง่ถึงว่าเวลาเขาจะดูทีวีหรือจะใช้ไฟที่บ้านหรือที่โรงเรียนให้เขารู้จักประหยัดเมื่อเขาดูทีวีเสร็จหรือเล่นเกมเสร็จก็ให้เขารู้จักปิด ประหยัดพลังงานช่วยประเทศชาติด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้แล้วก็ประโยชน์สามารถไปปรับใช้ในครอบครัวได้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทน แล้วก็ทำให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานว่าเราควรจะรักษาแล้วก็ประหยัด
ค่ะเขาก็ได้มาเรียนรู้นอกสถานที่ค่ะ ได้มาเห็นสิ่งที่ในห้องเรียนอาจจะไม่ได้เห็นได้สัมผัสจริงๆอะค่ะ ได้รู้ว่าสาหร่ายเนี่ยจริงๆแล้วเอามาทำใช้แทนพลังงาน ที่ใช้แล้วหมดไป อันนี้ก็เป็นพลังงานแทนที่ทดแทนได้รีไซเคิลได้ แล้วก็ได้กลับไปเขาจะได้ประหยัดพลังงานที่ใช้ที่บ้านเวลาใช้ไฟก็ปิดไฟได้อะไรเงี้ยค่ะ
และในที่สุดนะครับทั้ง สาม ครอบครัวนะฮะก็ได้หาคำตอบในเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ได้ประดิษฐ์นะฮะบ้านพลังงานสะอาดของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้ครับเช่นเคยครับเราจะมีของที่ระลึกนะฮะพร้อมกับเงินสนับสนุนต่อยอดความฉลาดรอบด้าน จากโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลาขนาดใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรมามอบให้กับทั้ง สาม ครอบครัวครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของ Talk About Kids แล้วนะครับวันจันทร์หน้านะพี่แมนจะพาน้องๆโรงเรียนอะไร ไปเรียนรู้ที่ไหนเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดรับรองว่าจะมีทั้งความสนุกสนานนะฮะและความรู้มาฝากเช่นเคยครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะวิทยากรคนเก่งของเรานะครับพี่โมครับขอบคุณมากครับ และขอบคุณนะครับหัวหน้านักสำรวจของเราวันนี้ด้วยนะครับคุณครูหมวยจากโรงเรียนอนุบาลจุติพรครับขอบคุณมากครับคุณครูครับ และทั้งสามครอบครัวด้วยนะครับที่ร่วมเรียนรู้และก็หาคำตอบกับเราวันนี้ครบถ้วนเลยนะครับขอบคุณมากครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับต้องขอบคุณนะฮะสถานที่ของเรานะครับศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทนบางจากนะครับที่ให้เราเนี่ยหาคำตอบและก็สนุกสนานมากๆเลยนะครับวันนี้นะฮะแล้ววันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะพวกเราทุกคนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ โอติสมาร์ทเย้